สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องรถไถโซนบ้านนอกนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาชมหน้างานครับ เปลี่ยนบอใหม่อีกแล้วครับ มาชมทางออกครับ หนืดๆนะ ประเดิมด้วยเจ้าหน้ายักษ์ รถบริษัทครับคันนี้ วันนี้รถวิ่งหกคันครับ โอ้ เสียงโหดมากครับ เสียงโหดมากครับคันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆเลยนะ ใส่ดินก็จะประมาณนี้เลยครับ อ่ะขึ้นทางได้ก็ซัดเอาเลยครับ นี่ก็เจ้าไฮเทคเขียวเราครับ จ้อยแม่ โอ้มีจุดระเบิดทักทายด้วยครับ โอ้เจ้าไฮเทคเขียวของเราก็หล่อเหมือนเดิมครับ โอ้มีเปิดเตะทักทายด้วยครับ สวัสดีไปยังทีมงานซุ้มนายห้อยด้วยครับ เดี๋ยวเรามารอชมคันต่อไปครับ อ่ะเจ้าคุณปู่ของเราก็มาแล้วนะ เจ้าซูโม่ของเรา รถในตำนานครับ โอ้ โอ้มีเปิดเตะทักทายด้วยครับ โอ้บางฝุ่นโหดจัดครับ ตัวนี้เครื่องร้อย แปดห้านะครับไม่มีเทอร์โบครับ แต่แรงมากครับ ไปแล้วครับ นี่ก็รอสายดินอยู่ครับ โลกบางครับ ก็รอเป็นธรรมดาครับ อ่ะมารับชมคันต่อไปครับกับเจ้าเดก้า คันนี้โอ้โหจริงครับ คันนี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ นี่ครับ โอ้ทีมงานนี้รถสวยทุกคันเลยนะ ดูแลรถดีมากครับ อยู่กับเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า เหมือนเดิมครับ โอ้เสียงกันลั่นเหมือนกันครับคันนี้ สุดจัดครับ โอ้มีป้ายญี่ปุ่นด้วยนะ โอ้ นี่ครับบังฝุ่นก็โหดทุกคันครับ ไปแล้วครับ ขึ้นถนนสวยอะไรก็ซัดเอาเลยครับทีมงาน ลมก็จะแรงๆหน่อยครับ อ่ะมาอีกคันแล้วครับกับเจ้าเมกาครับ ตัวนี้เครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ นี่ครับ โอ้โหเตรลั่นมากครับคันนี้ เปิดแตรทักทายด้วยครับ เจ โอ แปด ซี ครับ นี่รถน่าจะประมาณสาม สามปีครับ อ่ะมาแล้วครับอีกคันครับ กับเจ้า เมกาเหมือนกันครับ ตัวนี้เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ครับ โอ้หล่อจริงๆนะรถใหม่ สีสวยมากครับ ออกมาได้ยังไม่ถึงสองเดือนเลยครับคันนี้ นี่ครับ คลานคลานมาครับ นิ่มมากครับ อ๋อ เปิดเพลงด้วยครับ ข้อทรงเอ็ดครับ คันนี้หอนนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงหอนของเขาไม่รู้จะได้ยินไหมครับ มารอชมคันต่อไปครับ ตัวนี้หน้างานอยู่ที่บ้านหนองแวงครับ ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อ่ะก็มาแล้วครับ ไปไวมาไวครับ กับเจ้านายยักษ์ของเรา นี่ครับ ไปกลับใกล้กว่าเดิมครับ น่าจะประมาณสองโล ขาไปขาไปน่าจะประมาณสามกิโลครับ ขากลับน่าจะประมาณ กิโลหนึ่งครับ มาแล้วครับกับเจ้าไฮเทคของเรา นี่เลยครับ หล่อจริงๆครับหล่อทุกคันครับทีมงานนี้ วันนี้ก็รวมทีมครับ เจ้ามาร์คทรีของเราก็โจทย์อยู่ครับ นี่ครับ เจ้าไฮเทคของเรา หล่อได้ใจครับ เทอร์โบนะครับคันนี้เครื่อง น่าจะร้อยเก้าห้าเทอร์โบหรือเปล่า โอ้หอนโชว์เลยครับโอ้ หอนโชว์ด้วยครับ โอ้หอนครับไปแล้วครับ ขึ้นถนนสวยได้ก็ซัดเอาเลยครับ อันนี้ก็เป็นโคกหนองนาครับ ที่ขุดนะครับ ประมาณนี้เลยครับหน้างานครับ เดี๋ยวเรามาเราชมกันต่อไปครับ อ่ะมาอีกคันแล้วครับ สำหรับเจ้าตัวแรงประจำทีมงานครับ เจ้าซูโม่ของเรา ท่อลั่นมากครับคันนี้ ท่อนี่แปรดๆเลยครับ โอ้มาเกียร์สองหรือเปล่าเนี่ย โอ้น่าจะมาเกียร์สองครับ มาแล้วครับ โอ้ปลายเฟสสองครับ ไปแล้วครับ โอ้ขึ้นได้ก็ซัดเอาเลยครับ ไปแล้วครับ อ่ะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยครับสวัสดีครับ